สวัสดีครับ ผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ อยู่ที่สนาม BG Stadium นะวันนี้ก็เป็นเกม ACL2 นัดแรกของ BG ครับ คือวันนี้เราจะพบกับโปฮังซิลเลอร์นะครับ ทีมจากเกาหลีใต้มาดูว่า BG นัดแรกในการประเดิม ACL2 เป็นยังไงบ้าง ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดจากฝนครับ คิดว่าฝนเอาแน่มาแน่ ไหนๆก็เป็นหน้าฝนของเราแล้วช่างภาพข่าวกีฬาแน่นอนว่าเราต้องเจอทุกสภาพอากาศ แล้วก็ฝนตกเนี่ย ถ้านักกีฬาไม่หยุดเราก็ไม่มีวันหยุด นักกีฬาเตะเราก็ต้องถ่ายรูปครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาให้ดูว่าผมใช้อุปกรณ์กันฝนอะไรบ้างครับ มาดูกันครับ นี่ครับตัวนี้ครับที่ผมใช้บ่อยๆ ใช้สำหรับเลนส์ 400 ครับ
World's best airline for a record ninth time,
มันเป็นเลนส์ช่วง super tele เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ จะเป็นตัวยาวแต่ว่าพอเวลาเราพับเก็บเนี่ยมันก็จะขนาดนี้กำลังดี
flying high as the champions of the sky. And this year, even higher, best airline in the universe,
เป็นของ Sony นะครับผมได้มา ตอนที่ผมไป
world's best business class,
พาราลิมปิกที่ ฝรั่งเศส
best business class lounge.
ไปขอเขามาแล้วเขาก็ให้ครับแล้ว ก็เก็บไปเลย
And yes,
คือความหายากของมันเนี่ยสมัยนี้มันไม่
still a Skytrax 5. None of it happens without the best passengers.
เหมือนตอนใช้กล้อง DSLR ใช่ไหมครับ คือ
Thank you for flying with us
ชุดกันฝนเนี่ยเราจะต้องคุม ไปเลย แล้วก็ช่องมองภาพตรง
and for voting for
eyepiece เนี่ยครับมันจะต้องปิดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันปิดได้ แต่ถ้าเกิดแบบเราใช้ของ DSLR เนี่ยมันจะปิดไม่ได้ครับ
I landed in an unexplored territory.
เราเลยต้องหาของมันแล้วก็เราได้ของ Sony มา อันนี้เจ๋งมาก ส่วนอีกอันนึงครับ อีกอันนึงเป็นของเต็งแตงครับ อันนี้มันจะใส่ 70-200 ได้ 24-70 ได้ อันนี้ก็มีราคาแรงครับ แต่ว่าผมมีไว้นานแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ความวิเศษของมันเนี่ยครับก็คือ นี่ครับ มันสามารถห้อยคอได้ครับ พอมันใส่กล้องใช่ไหมครับ พอเราห้อยคอครับ แล้วก็มันสามารถเอามือสอดไปได้2มือครับ ซึ่งเราจะเอามือเข้าไปแล้วก็หมุนเลนส์ได้ครับ ไม่เปียก แล้วก็มือด้านนี้กดชัตเตอร์ไม่เปียกครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปิดเปิดได้ครับ แต่อันนี้มันสำหรับ DSLR นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันมีความแตกต่าง ถ้าเราไปใส่ของเราเนี่ยไม่ได้ละ ปิดไม่ได้แล้ว ก็ได้แค่ดูเอาผ่านๆแต่มันจะไม่ล็อก ผมลองใส่ให้ดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปิดหมดเลย แล้วก็มือเราสามารถสอดเข้าไปได้ครับ มันจะไม่เปียกเลย แต่ว่าตรงนี้ที่ห้อยคออ่ะ มันไม่สามารถห้อยได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมห้อยเนี่ย ช่องจอมองภาพที่มันล็อกอยู่เนี่ย มันจะหลุดครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาสำหรับเป็นกล้อง mirrorless ครับ มันเป็นมาสำหรับกล้อง DSLR ครับ ช่องมองภาพมันคนละแบบกัน มันเลยล็อกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากันฝนกันได้ แต่ว่าถ้าเราจะเดินห้อยคอเนี่ยลำบากเลยครับ ยากเลยครับ แต่ว่าถ้าเราถ่ายก็ใช้แบบนี้ได้ครับ ถือว่าโอเค ก็ใช้ได้นะ แต่อันนี้เป็นถือว่าเป็นของที่มีราคาแรงอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ชุดกันฝนของช่างภาพข่าวกีฬาอย่างผมมี2แบบครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ